เราก็ จะมาสร้าง ฟอร์มกัน ฟอร์มในที่นี้คืออะไร ฟอร์มก็คือ ส่วนนี้ นี่ใบที่เมื่อผู้ใช้กดสร้างใหม่หรือแก้ไข มันจะเด้งฟอร์มนี้ขึ้นมา โอเค ก็ อันดับแรกเราก็ ไปที่ Solution Explorer นะคะ คลิกขวา Add New Project ก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ Add New Project เลือกที่ Windows Form Application นะคะ จะอยู่ใน Visual C Sharp แล้วก็ตั้งชื่อ โปรเจกต์ของฟอร์มที่เราจะสร้าง ในที่นี้ก็ให้เป็นชื่อ App Job แล้วก็กดโอเค มันก็จะได้หน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ จะขึ้นมาให้อัตโนมัติ จะเป็นฟอร์ม 1 นี่ ดูด้านข้างก็ มาแล้ว ต่อไปก็ จะตั้งค่า ก็มาที่ App Job นะคะ แล้วก็คลิกขวา เดี๋ยว Property ก็เปลี่ยนตรงนี้ เป็น Class Library นะคะ เสร็จแล้วก็เซฟ เซฟเสร็จมาที่ Build นะคะ เลื่อนลงมา จะเห็นตรง Output Path เราก็ browse มันออกมา ก็จะเด้งหน้าอย่างนี้ ก็ไปที่ Path ข้างบนนะคะ เราก็ เลื่อนกลับไป ที่ Management 1 เลือก DLL แล้วก็ เลือกเป็น เอาเป็นกลับมาที่ Management 1 เอาเป็น Main Program แล้วกันค่ะ แล้วก็ New Folder สร้างชื่อโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา ว่า App Job DB App job db แล้วก็ select folder เสร็จแล้วก็ save เสร็จแล้วก็ปิดไปนะคะ จากนั้นเราก็ build มันซะ จากนั้นเราจะมา add reference ให้โปรเจกต์เรานะคะ ก็มาที่ app job add reference คลิกขวา ก็เมื่อกี้ build เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ add reference ก็มาที่ browse แล้วก็ไปที่ main program นะคะ แล้วก็เข้าโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้คือ app job db แล้วก็คลิกที่ app job dll นะคะ เสร็จแล้วก็คลิกโอเค มันก็จะ add app job เข้ามาในนี้ add ในโปรเจกต์เราเสร็จปุ๊บ ก็ไป add ใน main program ด้วยนะคะ ก็เหมือนกัน add reference เหมือนเดิมเลย มาที่ management main program app job db โอเค เราก็ add เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลอง build ดู build เรียบร้อย ทีนี้ เราก็จะทำการสร้างฟอร์มนะคะ ให้กับ management ของเรา ก่อนจะสร้างฟอร์ม เดี๋ยวเราต้อง add standard doc ที่เราสร้างไว้ในตอนแรกนะคะจำได้ไหม standard doc ไฟล์ข้อมูลที่เราสร้างไว้อะค่ะ XML ไฟล์ตัวเนี้ย นี่ jobxml.xml แล้วก็ copy ปึ๊บ มาวางใน temp doc ของ main program วางเลย อยู่นี่ วางเสร็จปุ๊บ เราก็คลิกขวาที่ไฟล์เรา property มาดูที่ copy to output directory นะคะ เราจาก do not copy เนี่ย เราจะแก้เป็น copy if never โอเค แล้วก็มาที่โปรเจกต์เรา คลิกขวา add new folder เราจะสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะคะ ชื่อ temp doc เหมือนใน main โปรแกรมอะค่ะ แล้วเราก็เอาไฟล์เนี้ย job.xml ที่ copy มาเมื่อกี้วางเข้าไปอีกรอบ แล้วก็เปลี่ยนเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็น copy if never เหมือนเดิม โอเค แล้วทีนี้ก็มาดูที่หน้าตาฟอร์มเรานะคะ ตรงนี้ก็เราจะใช้ toolbox ด้านข้างนี้สร้างให้เป็นฟอร์มขึ้นมา ก็จะเห็นว่า ตรงนี้เราจะมี tool ที่พี่ธเนศได้สร้างไว้นะคะ จะสะดวกในการใช้ ก็เราก็สามารถดึงมาใช้ได้เลย โอเค ก็มาเริ่มสร้างหน้าตาฟอร์มกันนะคะ โอเค label ก็เอามาจากธรรมดานะคะ ก็แก้ไขเป็นใบสมัครงานตัวอย่าง มีอะไรบ้างที่ user ต้องกรอกนะคะ แล้วก็เปิดดูในนี้ก็ได้ ที่เรา copy มาเมื่อกี้ เปิดดู ส่วน fix แบบ fix ที่เราจะสร้างก็คือส่วนนี้ มีอะไรบ้าง มี name มีชื่อ อายุ ตำแหน่ง เงินเดือน แล้วก็เบอร์โทรนะคะ แล้วก็สร้างเลย มี ชื่อ ก็จะได้ ทีนี้ก็สู่ขั้นตอนการใช้ text box ก็ดึงมาใช้ได้เลยค่ะ จัด text box นี้เราก็จะตั้งชื่อให้เป็นชื่อที่เราสามารถจำได้นะคะ ว่าถ้าเราเอาอันนี้มาเนี่ย มันคือ text box ของอะไร ก็ตั้งชื่อให้มันสัมพันธ์กันอย่าง อันนี้มันเป็น text box ของชื่อใช่ไหมคะ เราก็จะอาจจะตั้งเป็น tb name อย่างนี้ tb tel แล้วก็ได้ฟอร์มนี้มาแล้วนะคะ ก็ แบบ fix ก็เรียบร้อย ต่อไปแบบ sequence มีอะไรบ้าง Company Work Start End Start Position แบบ Sequence เนี่ย เราจะเก็บข้อมูลใน Data Grid View นะคะ ก็ตัวนี้นำมาใช้ได้เลย ปรับขนาดให้ โอเค ก็ นี่คือส่วนของ Sequence นะคะ แล้วก็สุดท้ายปุ่ม Save ก็ใช้ button ธรรมดาสร้าง Save อาจจะมีปุ่มปิดด้วยก็ได้ Save ยกเลิก button ก็จะเป็น Save นี่อาจจะเป็น Close ชื่อปุ่มก็ตั้งให้เราดูง่ายก็ได้ค่ะ bt save นี้อาจจะเป็น bt close เท่านี้ยังไม่เสร็จนะคะ เราต้องรูปแบบของ tool ที่เราใช้ตัวเนี้ย UC มันจะมีการ map ข้อมูลที่อยู่ใน XML ตัวนี้ เข้ากับ tool ต่างๆ ที่เราได้สร้างมา โดยการใช้ mapping control ตัวนี้นะคะ เราก็เอามาใช้เลย วางไว้ตรงไหนก็ได้ ข้างบนก็ได้ ส่วนของ visible นะคะ ตรงนี้ ก็จะแก้เป็น false เพื่อไม่ให้ user เห็นหน้าตาของ mapping control ตัวนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วก็กด save แล้วก็จะได้รูปแบบฟอร์มง่ายๆของใบสมัครงานที่เราสร้างขึ้นแล้วนะคะ